จ้าเพาะถั่วงอกนะคะผักถั่วงอกก็ไม่มีอะไรมากมาย เอาถั่วเขียวนะคะ มาแช่น้ำไว้คืนนึงนะคะ ก็จะได้เห็นว่ามันเริ่มแตกออกสีขาวๆข้างๆนะคะเราก็จะมาเฮ็ดกัน วิธีของแม่น้อยก็อ่ะจะทำให้ดูนะคะ ใส่ซึ้งค่ะ ซึ้งนึ่งข้าวอันซึ้งนึ่งอาหารเฮานี่แหละนะคะ ใส่กระดาษทิชชู่ค่ะชุบน้ำก่อนนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำแล้วมาว่างเดี๋ยวมันจะเงยกล่องขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว จะได้เห็นกัน ขยับอีกนิดนึงนะคะ มื้อนี้จะเฮ็ดแค่สองชั้นเนาะค่ะ ใส่ในซึ้ง ใส่ในซึ้ง เขาก็จะเอากระดาษเข้า ห้องนะคะ กระดาษที่เฮาชุบน้ำมานะคะ ปูให้ทั่ว ก้นซึ้งนะคะ พี่น้องก็จะจะบ่เห็นนะเดี๋ยวเฮ็ดแล้วจะเอาไปใส่กัน เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็นกันนะ มันบ่อยากให้น้ำมันเหี่ยใส่โต๊ะอันนั้นเรื่องของเรื่อง ว่าเป็นหยังได้บ่ได้เสร็จเอาก็ได้ พ่อใหญ่บ่อยู่มื้อนี้ เนี่ยเอาไปซื้อกับข้าว เดี๋ยวเราเสร็จก่อนที่เรามาเราบ่มักให้เฮ็ดแฉะใส่เฮือน นะก็ใส่กระดาษทิชชู่ห่อลงไป รองให้ทั่ว กระดาษทิชชู่มันสิง่ายอย่างหนึ่งคือเวลาเราเฮ็ดเสร็จแล้ว เราออกมากินเราก็ทิ้งไปเลยค่ะนะเราบ่ต้องมาวุ่นวายถ้าเอาผ้าถามว่าเอาผ้าได้บ่ได้ค่ะแต่เอาผ้าแล้วเราสิต้องมาแกะเอาอันเราต้องเอาแกะฮากถั่วงอกออกจากผ้าอีกแม่นบ่ล่ะถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ถั่วงอกเราเป็นแล้วเราก็บ่ต้องลำบากวุ่นวาย จากนั้นนะคะเราก็เอาถั่วที่เราแช่ไว้นะคะโรยลงไปค่ะ โรยลงไปนะคะ ให้มันทั่วๆอย่าให้มันหนาหลายนะคะหนาหลายก็บ่ดีค่ะเพราะว่าหนาหลายเนี่ย มันสิขึ้นมาแล้วมันสิทีกันแห้งนะคะ ทีกันแห้งมันก็สิบ่งาม ถั่วเราก็สิออกมาบ่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ ก็จะเคลียร์ประมาณนี้นะคะ ค่ะแม่น้อยก็จะประมาณนี้แล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะคะชุบน้ำมาปิดนะคะแบบนี้นะคะเอากระดาษทิชชู่มาปิดน้ำ เฮ็ดจังซี่ไปสองชั้นนะคะ เพราะว่าแม่น้อยจะเฮ็ดสองชั้นผู้ใดเสียชั้นเดียวก็ได้นะคะ แม่น้อยเฮ็ดสองชั้นแม่น้อยก็สิเอากระดาษมาปิด ให้มันเพราะว่าเฮาก็สิเป็นการ น้ำมันก็สิซึมอยู่ในผ้าผ้าในกระดาษนี่เห็นบ่ล่ะคะมันก็จะให้ความเจริญเติบโตของถั่วงอกเข้าไปได้เรื่อยๆถั่วงอกเฮามันต้องการน้ำนะคะ มันก็จะค่อยๆพัฒนากลายมาเป็นถั่วงอกให้เฮานะคะค่อยๆแตกหากยาวออกมานะคะ แม่น้อยก็ บ่อยากเฮ็ดดอกค่ะขี้คร้านเฮ็ดไปซื้อกินง่ายกว่าหั่นนะ ความขี้คร้านของแม่น้อยน่ะขี้คร้านมาวุ่นวายกับอันนี้ล้างหม้อล้างแหกล้างของแต่ว่าพี่น้องหลายคนถามว่าแม่น้อยเฮ็ดเป็นบ่แม่น้อยเฮ็ดเป็นแต่ก่อนแม่น้อยก็เฮ็ดขายหั่นล่ะค่ะ คันสิเว้าไปค่ะขี้คร้านเฮ็ดแล้วสมัยซุมื้อนี้ซื้อกินเอา ง่ายกว่าความมักง่ายของแม่น้อยตอนนี้ ในบางเทื่อนะ ค่ะก็ปิดไว้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็เช็ดสองสั้นแล้วเขาสิมาว่างกันนะคะ วิธีนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยเนาะค่ะแม่น้อยก็เฮ็ดเป็นสองสั้นนะคะสองสั้นที่เฮ็ดจังซี่เพราะว่ามันง่ายมันง่ายเวลาเราหดน้ำวิธีนี้เป็นวิธีที่เฮ็ดแบบหดน้ำมือเว้นมือนะคะแม่น้อยจะหดน้ำวันเว้นวันเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาไปไว้เลยค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะเพราะต้องอีหยังมากมายนะคะ แสงกับเขาบ่ได้ดอกค่ะซ้ำนี่นะคะ ตั้งไว้เลยบ่ต้องเอาหยังคุ้มเพราะว่าฝามันปิดสนิทอยู่แล้วเนาะค่ะเราก็จะทิ้งไว้วันเว้นวันเนาะค่ะเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันอีกจักสองมื้อเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะ ถั่วงอกที่เราเฮ็ดไว้สามมื้อสองคืนนะคะหดน้ำมื้อเว้นมื้อนะจ๊ะเราก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะเปิดให้เบิ่งนี่ค่ะถั่วงอกสามวันสองคืนนะคะ พอแล้วนะคะแม่น้อยหดน้ำแค่ มื้อเว้นมื้อนะคะ มันก็จะสวยประมาณนี้เห็นไหมคะสวยไหมคะสวยงามแน่นอนใช่ไหมจ๊ะแม่น้อยสิบ่เอาไว้โดนนะคะก็เอาแค่สามวันแค่นี้พอเพราะว่าถ้ามันแตกใบเขียวมันจะบ่แซ่บนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะเอาออกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ดูหน้าตากันขยับหม้อออกเอาถาดลงมาดูนะคะ สามวันสองคืน มาเบิ่งไก่ไก่งามบ่คะ พ่อใหญ่มายืนหัวอยู่ข้างๆหยิบใส่เลยนะคะการเฮ็ดกับซึ่งสิงามกว่าการเฮ็ดกับกะละมังหรือหม้อแม่น้อยจะลงให้เบิ่งทั้งสองวิธีนะคะสำหรับพี่น้องชอบวิธีไหนเหมาะสมกับบ้านตัวเองแบบไหนก็ เอาไปเลือกเอาเนาะค่ะเลือกเฮ็ดเอานะคะแต่ว่าเฮ็ดกับซึ่งมันสิงามหน่อยเพราะว่ามันสิยืนโตดีแล้วมันก็ถือคดน้ำเห็นบ่คะมันจะยืนโตมันสิ มันสิบ่ทับกันหลายแล้วมันก็สิมีช่องหายใจของมันก็สิยาวเนาะค่ะ มันก็จะยาวสวยเดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันเลยจ้ะเดี๋ยวแม่น้อยพาไปเบิ่งแล้วก็พาไปล้างนะคะ ค่ะ พาไป ล้างแล้วก็สิเก็บนะคะ นี่เราก็สิดึงง่ายค่ะเราเฮ็ดจาก เฮ็ดจากซึ่งมันสิงามอีกแบบนึงแต่สำหรับคนที่มีซึ่งเนาะค่ะถ้าบ่มีซึ่งหนึ่งแบบของแม่ยายน้อยเฮ็ดแบบใดอันที่มันแถมมาในหม้อข้าวนะคะก็เฮ็ดได้นะคะถ้าเราซื้อหม้อข้าวไฟฟ้าแม่นบ่คะมันสิมีมานะคะหรือว่าพี่น้องที่ใส่กระทะไฟฟ้าที่มันมีแบบซึ่งแถมมาแบบนั้นก็ได้ค่ะบ่ต้องไปซื้อนะคะ ถ้าถามว่าเฮ็ดใส่หวดได้บ่เฮ็ดใส่หวดก็ได้คือกันค่ะพี่น้องเฮ็ดใส่หวดก็ได้นะคะแต่ว่าหวดมันจะพื้นที่มันหน่อยมันก็จะเฮ็ดได้หน่อยกว่าเราใส่ซึ่ง แต่ถ้าเราเฮ็ดกินอยู่บ้านน่ะถ้าเราเฮ็ดกินเองนะพี่น้อง เพาะหน่อยเดียวมันก็ได้กินหลายเราเพาะ อันหมดรุ่นนี้เราก็เพาะใหม่ไปเรื่อยก็ได้นะคะอันเป็นการไม่ได้นำมาเสนอเพราะว่าเป็นการนำมาเสนอพี่น้องช่วงนี้เขายากหมากแพงเนาะก็มันก็แบบอันใดประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะกินถั่วมันก็มีประโยชน์นะคะ ผัดใส่หมูใส่เต้าหู้ได้หมดเนาะค่ะ มันก็กินกับข้าวปอกข้าวปุ้นจังซี่คันเฮาไปซื้อตลาดสิบห้าบาทก็หน่อยนึงแต่คันเฮาเฮ็ดเองนะเงินสิบห้าบาทสามสิบบาทไปซื้อมาโลนึงเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดได้กินได้หลายเทื่อจังซี่นะเฮาก็บ่ได้หาอุปกรณ์อีหยังมากมายคันเฮาสิเปลืองแน่ก็สิเปลืองกระดาษทิชชู่แต่ถามว่าเฮ็ดกับผ้าได้บ่เฮ็ดกับผ้าก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลาสิเอาผ้ามาเฮ็ดอีกมันก็สิมีเชื้อติดมันก็สิบ่งามหั้นนะเฮาซักแล้วมันก็สิบ่งามปานใด สู่เฮากระดาษทิชชู่ห้องมันก็บ่ได้เปลืองหลายดอกค่ะกระดาษทิชชู่นิดเดียวนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็สิมาซาวๆออกหน่อยเดียวมันก็ออกแล้วค่ะเปลือกมันน่ะเฮ็ดจังซี่มันก็ออกแล้วนะคะ เห็นบ่คะมันสิงามต่างกันเดี๋ยวแม่น้อยจะให้เบิ่งการเปรียบเทียบเพราะแม่น้อยลงให้ทั้งสองอันนะคะสำหรับการทำถั่วงอก แบบรดน้ำและแบบไม่รดน้ำแบบใส่ซึ้งกับแบบใส่กะละมังนะคะใส่ถาดนะคะเดี๋ยวแม่น้อยล้างให้เสร็จก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวแม่น้อยให้เบิ่งแล้วก็สิเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ นี่ในจานนี่เป็นเอ่อถั่วงอกที่แม่น้อยเฮ็ดแบบบ่รดน้ำโดยการใส่กะละมังใส่ถาดใส่หม้อนะคะลงไปให้แล้วนะคะสำหรับวิธีส่วนอันนี้เฮ็ดมาจากซึ้งนะคะ ซึ้งที่เฮา เฮ็ดกันในวิธีเห็นบ่คะความยาวมันก็สิแตกต่างเฮามาเบิ่งความแตกต่างของความยาวนะคะมันก็สิยาวแตกต่างแต่ถามว่าเฮ็ดแบบใดมันก็ได้กินล่ะค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเองนี่ก็ฝีมือเฮาล่ะค่ะแต่ว่าถ้าความงามมันก็สิสู้ใส่ซึ้งบ่ได้แต่ถามว่าถึงบ่งามก็กินได้นะคะพี่น้อง พี่น้องเอาลองไปปรับเบิ่งนะคะว่าบ้านพี่น้องมีอัน มีหม้อตามที่แม่น้อยมีบ่คันเจ้าของบ่มีก็เอาอีกแบบนึงมาเฮ็ดแม่น้อยก็ลงให้เบิ่งอ่า แตกต่างแล้วก็แม่น้อยสิลงแยกกันนะคะระหว่างคลิปรดน้ำกับบ่รดน้ำแล้วก็ใส่หม้อแบบใดนะคะเพราะว่าพี่น้องก็ไปเลือกเบิ่งแล้วก็ลองไปปรับแล้วก็ใส่ลองเบิ่งนะคะว่าต้องการแบบใดเฮ็ดแบบใดเฮาบ่ต้องไปหาซื้อเด้อพี่น้องเด้อให้เลือกเอาในเทคนิคหรือว่ารูปแบบที่แม่น้อยให้เอาเฉพาะของในครัวเฮามีเนาะไปซื้อแต่ถั่วมาเฮ็ดแล้วกันเนาะค่ะหนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีจากใจแม่น้อยเสมอนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ